ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาพบกับเรา Funny Channel กันอีกแล้ว ขอตั้งกล้องสักแป๊บหนึ่ง เพราะวันนี้ยาวแน่ๆนะคะ โอเค นี่ โทรศัพท์ฉัน โอ้ไม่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 งั้นนั่งคุยกันตรงนี้แล้วกัน โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะมาคุยเรื่องในคลิปที่เราบอกไว้ว่า ดูซิจะติดมหนึ่ง ดูซิจะติดมหนึ่งหรือเปล่านะคะ โอเค สรุปเราก็ติดนะคะ แล้วก็ได้ไปเรียนปรับพื้นฐานเรียบร้อยแล้วอ่ะก่อนอื่นนะคะ วันนี้เราจะทำ สามจุดสี่ เออ เกรดสามจุด เกรดสามจุดห้า ขึ้นถึงเกรดสี่นะคะ เพื่อที่จะเข้า มัธยม ได้หลายแบบหลายรูปแบบและ หลายแบบหลาย step นะคะ ก็จะมี มันจะมีสอง step นะคะ ตอนนี้สมัยเนี้ยโรงเรียนมัธยมจะมีสอง step step ที่หนึ่งคือห้องพิเศษ ไม่ใช่ห้องสำหรับห้องคนพิเศษอะไรอย่างงี้นะคะ คือห้องที่แบบจะมีเป็น English Program Mini English Program Science and Math Program แล้วก็มี Chinese Program นะคะ ก็เพื่อนๆนะคะ แล้วก็ไปสอบมาแล้วนะคะน้องห้อง Mini English Program ซึ่งมันยาก ไหมไม่ยากนะ แต่เราสอบไม่ติด แล้วก็ตอนนี้เราก็มาสอบติดห้องธรรมดานะคะ คือห้องธรรมดาเขาจะไม่ห่วงเกรดเลย ก็คือเพียงแค่คุณสอบติดแล้วก็เอาคะแนนโอเน็ตที่ดีแค่นั้นเอง ก็เราถึงบอกไว้ไงคะว่าเราพยายามทำคะแนนโอเน็ตให้ดีแล้วกันนะคะ นะคะ
อืม ทักมาซะดึกเลยนะคะคุณลุง คนป่วยอะไรนอนดึกจัง
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องไปเรียนปรับพื้นฐานและทำไงให้ได้ สามจุดสี่ สามจุดห้า ถึง สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะคะ คือคะแนนเกรดออกมาที่เราได้รวมหมดทุกวิชาก็จะได้ สามจุดเก้าหนึ่ง นะคะ นี่คือไม้คทาของเรา เย้เอเอ โอเคค่ะ ช่างมันเถอะนะ
เกือบจะหลับแล้วค่ะ
คือช่วงนี้เราไม่ตัดต่อเลยนะ ช่วงนี้ไม่จับไม่ตัดไม่ต่ออะไรทั้งที่ แล้วก็จะทำแค่หน้าปกคลิปแค่นั้น แล้วก็ก็ลืมแค่ใส่ อันสุดท้ายตอนท้ายคลิปเดี๋ยวพยายามจะทำให้ทันนะคะ
พูดอย่างกับเป็นผู้ปกครองหนูนะเนี่ย
โอเค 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 โอเคไหม โอเคค่ะ อ่า การไปเรียนปรับพื้นฐานของเรานะคะ สำหรับโรงเรียนเราหรือสตรีวิทย์หลายๆเครือ โรงเรียนคนอื่นอาจจะเข้าโรงเรียนสายหน่อยอะไรอย่างนี้ โรงเรียนเราจะเข้าโรงเรียนเช้ามาก จะเข้าโรงเรียน เจ็ดโมงยี่สิบ ก็เลยต้องไป เจ็ดโมงยี่สิบ แล้วต้องแต่งชุดนักเรียนไปเรียนนะคะ โอเค แล้วก็ได้สอบเข้าเข้าได้เป็นห้องธรรมดา เป็นห้องคิงนะคะ ห้องคิงนี้จะเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มหรือเปล่าอะไรยังไง ไม่ค่ะ เพราะว่า ห้องคิงนะคะ คือพวกที่ได้คะแนนในการสอบเข้าสูงสุด จะมีสามห้องนะคะ เขาจะเรียงลำดับกันมาสามห้อง เอ่อ สามห้องที่ว่าก็คือ สิบสอง สิบ สิบเอ็ด ก็คือห้องนี้คือคะแนนสูงๆเลยค่ะ ก็จะมีหนึ่งถึงที่หนึ่งร้อยที่หนึ่งร้อยถึงที่หนึ่งร้อยห้าสิบคือจะอยู่เลสนั้น ถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบคือ คนที่ลำดับที่หนึ่งร้อยห้าสิบก็อยู่ในหมวดคะแนนสูงนะคะ หลังจากหลังจากนั้นจะเป็นห้องค้าหมดเลยก็จะมี อ่ะเราบอกห้องพิเศษก่อนนะคะ ห้องพิเศษจะมีทั้งหมดสามห้อง เอส เอ็ม พี คือ Science Math โปรแกรมก็จะเป็นห้องหนึ่ง Mini English Program ก็จะเป็นห้องหกนะคะ แล้วก็ใช้ Sci เอ้ยไม่ใช่ Chinese Program ก็คือห้องเจ็ดนะคะ โอเค ดังนั้นที่เหลือจะเป็นห้องค้าเขาจะเอาทุกคนมาปนกัน คนฉลาด คนนู่นนี่นั่นนะคะ อ๋อ อ่ะ ดังนั้นการไปเรียนแบบพื้นฐานก็จะมีสี่คาบแรกที่จะเรียนปกตินะคะ แล้วก็จะมีคาบหลังๆก็จะเป็นคาบกิจกรรมค่ะ ดังนั้นเราก็จะไป เจ็ดโมงยี่สิบ เข้าเรียน แปดโมง แล้วก็ เลิกเรียนบ่ายสามค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็มาถึงเรื่องการทำคะแนนให้ได้ สามจุดห้า ถึง สี่จุดศูนย์ศูนย์ อันนี้นะคะจะเป็นเคล็ดลับที่น้อยๆหน่อยนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะคิดไม่ถึงว่างานทุกงานมีคะแนนหมด บางทีครูอาจจะไม่บอกนะคะ แต่เราก็ต้องคำนึงถึงก่อนนะคะ ว่างานทุกงานมีคะแนนนะคะ โอเค อย่างในหนังสือครูสั่งอะไรทำให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ ใบงาน โครงงานทำให้ดีนะคะ เมื่อทำให้ดีคุณจะได้คะแนน พอได้คะแนนนะคะ เราเราไม่ต้องไปหนักกับข้อสอบมาก เพราะข้อสอบ มันยากใช่ไหม เออ พอมัธยมมันจะยากมาก แต่ตอนตอนประถมเนี่ยควรเราไม่ได้อ่านหนังสือแต่เราเรียนในห้องได้อย่างเงี้ย แต่มัธยมมันต้องอ่านหนังสือแล้วก็ตั้งใจเรียนในห้องด้วย นะคะ แล้วก็พยายามทำงานส่งให้หมดทุกวิชาทุกอย่างที่ครูสั่งอะไรอย่างงี้ นี่ค่ะ ถ้ามีคะแนนพฤติกรรมก็ทำพฤติกรรมให้ดีในวิชานั้นๆนะคะ อาจจบเรื่อง สามจุดห้า และ สี่จุดศูนย์ศูนย์ <coughs> การทำเกรดเนี่ยไม่ยากเลย คือมันต้องทำให้ได้มากอะ อันนี้สำหรับเคล็ดลับของน้องป หก นะคะ พยายามทำไว้ คือ โอเน็ต เนี่ย พยายามทำให้มากกว่าระดับประเทศ มากกว่ามาตรฐานประเทศอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็จะดีมากเลยนะคะ พอมันได้คะแนนตรงนั้นมาเพิ่มใช่ไหม ก็จะมีส่งผลมาต่อการเข้ามหนึ่งนะคะ ทุกคนอาจจะไม่ แคร์กับ โอเน็ต เพราะว่า ทุกคนอาจจะไม่เข้าใจว่า โอเน็ต มันจะยังไงอะไรยังไงนะคะ ก็มันสามารถนำมาช่วยในการเข้าเข้ามหนึ่งได้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้พูดรวนมากเลยนะคะ ก็คือมันก็ต้องสอดคล้องกันกับการเรียนปรับพื้นฐาน สามจุดห้า แล้วคือเปิดเทอมเราเนี่ยเราต้องพยายามตั้งใจเรียนแล้ว เออ อาจจะลงคลิปนานๆลงหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ บ่อยๆ วันหนึ่งลง สองสาม คลิปอะไรอย่างนี้ เพราะว่างอะไรอย่างนี้ นะคะ ก็จะพยายามอัปเดตชีวิตในการเข้ามหนึ่งนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ อย่าแชร์ อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆมากด subscribe เรา และอย่าลืมนะคะ เมื่อครบ สามสิบ sub สี่หมื่นวิว เอ้ย เมื่อครบ สามสิบ sub สี่พัน วิว จะมีแจกของครับ พบกันใน คลิปต่อไป บ๊ายบาย